ข่าวด่วน ประกาศ กรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ 1 4 มกราคม 2565 พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศในช่วงเที่ยงวันพุธที่ 4 มกราคม ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาประกาศแจ้งเตือนฝนตกหนักถึงหนักมาก ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ 1 รวมถึงอากาศหนาวเย็นบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน และในด้านของพื้นที่ภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ โดยล่าสุดเมื่อเวลาประมาณ 6 นาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้และคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยเป็นฉบับที่ 1 มีผลกระทบ 6-8 มกราคม 2566 โดยในช่วงวันที่ 5-8 มกราคม 2566 หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนล่างมีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นและเคลื่อนตัวเข้าใกล้ปลายแหลมยวน ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้น ทำให้ในช่วงวันที่ 6 จนถึง 8 มกราคม 2566 บริเวณภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นและจะมีฝนตกหนักจนถึงหนักมากบางพื้นที่ ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและปริมาณฝนสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดลุ่มเชิงเขาใกล้กับทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มต่ำไว้ด้วย สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยจะมีกำลังแรงทะเลจะมีคลื่นสูง 2-4 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง ส่วนเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งในช่วงระยะเวลาดังกล่าว รวมทั้งระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่งไว้ด้วย จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด ประกาศณวันที่ 4 มกราคม 2566 นอกจากพื้นที่ฝนบริเวณภาคใต้แล้วนะครับพื้นที่ฝนประเทศไทยทางตอนบนก็ยังจะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาซึ่งก่อนหน้านี้นะครับโมเดล ECMWF Windy.com โหมดฝนฟ้าผ่าให้มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับในช่วงวันที่ 5 จนถึง 7 มกราคม 2566 ซึ่งโมเดลอัปเดตล่าสุดนะครับในด้านของพื้นที่ฝนบริเวณประเทศไทยทางตอนบนที่จะเข้ามาในวันที่ 4-5 มกราคมยังไม่มีฝนนะครับแต่จะเน้นมีเมฆเข้ามาเป็นส่วนมากรวมถึงอากาศที่อุ่นขึ้น แต่เกณฑ์ของอากาศยังอยู่ในเกณฑ์ของอากาศเย็นถึงหนาวอยู่นะครับในช่วงนี้ในด้านของเมฆที่เคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนมากนั้นนะครับ ในช่วงวันที่ 6 จนถึง 7 มกราคม 2566 จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาโดยแอดมินจะเน้นให้บริเวณพื้นที่อีสานทางตอนล่างและบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับในบางพื้นที่ ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนไปแล้วในด้านของการคาดการณ์พยากรณ์อากาศหนาวเย็นประเทศไทยทางตอนบนใน 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้เราจะเห็นได้ว่าจะมีบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่แผ่เข้ามาปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน จึงทำให้มีอากาศเย็นจนถึงหนาวแต่จะมีหมอกบางเข้ามาในตอนเช้าจากบริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นระหว่างเส้น 1016 จนถึง 1020 เฮกโตปาสคาลที่ปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนทั้งภาคเหนืออีสานที่มีบริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น 1018 จนถึง 1020 เฮกโตปาสคาลปกคลุม ส่วนพื้นที่ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกอีสานตอนล่างและภาคใต้ตอนบนระหว่างเส้น 1016 จนถึง 1018 เฮกโตปาสคาลที่ปกคลุมนะครับ ดังนั้นจึงยังอยู่ในเกณฑ์ของอากาศเย็นถึงหนาวแม้ว่าอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับ ซึ่งพื้นที่ของภาคเหนือ ในวันนี้จนถึงในวันพรุ่งนี้ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ของอากาศเย็นถึงหนาวนะครับ และจะมีหมอกเข้ามาในตอนเช้าจากอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นเล็กน้อยทำให้อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 15 จนถึง 22 องศาเซลเซียสส่วนสูงสุด 27 ถึง 31 องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวจนถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด 4-11 องศาเซลเซียสจากลมตะวันออกความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือเช่นกันนะครับจะมีอากาศเย็นจนถึงหนาวจะมีหมอกบางเข้ามาในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 14-20 องศาเซลเซียสส่วนสูงสุด 27-31 องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาวจนถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด 7-15 องศาเซลเซียสจากลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางเช่นกันนะครับยังคงมีอากาศเย็นแต่จะมีหมอกบางเข้ามาในตอนเช้านะครับจากอากาศที่อุ่นขึ้น ดังนั้นนะครับอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ 21 จนถึง 23 องศาเซลเซียส จากเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นระหว่าง 1016 จนถึง 1018 เฮกโตปาสคาลที่ปกคลุมนะครับ อุณหภูมิสูงสุด 29-31 องศาเซลเซียสจากลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก จะมีอากาศเย็นมีหมอกเข้ามาในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาเซลเซียส ส่วนสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียสจากลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรห่างจากฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตรกรุงเทพและปริมณฑล จะมีหมอกบางเข้ามาในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส ส่วนสูงสุด 29-31 องศาเซลเซียส จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ดังนั้นนะคะพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนในช่วงนี้ ขอให้ระวังในด้านของสภาพอากาศที่เย็น อากาศที่แห้ง รวมถึงอากาศที่หนาวไว้ด้วยนะครับในบางพื้นที่ ระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่เกิดขึ้น จากสภาพอากาศที่แห้งและเย็นในช่วงนี้ ส่วนพื้นที่ภาคใต้นะครับในช่วงนี้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ พัดเข้ามาปกคลุม แต่กำลังยังไม่แรงนะครับ พัดปกคลุมพื้นที่อ่าวไทย ภาคใต้ รวมถึงทะเลอันดามัน ทำให้อ่าวไทยทางตอนล่างจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระวัง จากนั้นจะเริ่มหนักเริ่มแรงขึ้น ในช่วงวันที่ 5-8 มกราคม จากหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนล่าง ซึ่งมีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นอีกนะครับ และเคลื่อนตัวเข้าใกล้ปลายแหลมยวน ทำให้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้น รวมถึงฝั่งอ่าวไทย ทำให้ในช่วงวันที่ 6 จนถึง 8 มกราคม 2566 ภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้น ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก ปริมาณฝนสะสม น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดลุ่มเชิงเขา ใกล้กับทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มต่ำ สำหรับคลื่นลมอ่าวไทยจะมีกำลังแรง คลื่นสูง 2-4 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นจะสูงมากกว่า 4 เมตร ขอให้ระวังในการเดินเรือ หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง และเรือเล็กอ่าวไทย ควรงดออกจากฝั่งในช่วงเวลาดังกล่าว รวมถึงระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่งไว้ด้วย ส่วนพื้นที่ฝนบริเวณภาคใต้ ในวันนี้ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะเพิ่มขึ้น จะมีเมฆบางส่วน จะมีฝนเพิ่มขึ้น 20% ของพื้นที่ ในนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี และนราธิวาส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส ส่วนสูงสุด 29-31 องศาเซลเซียส ตั้งแต่นครศรีธรรมราชขึ้นไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ตั้งแต่สงขลาลงมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนฝั่งตะวันตกฝน 10% นะครับ ส่วนมากเน้นกระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส ส่วนสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง 1-2 เมตร ต่อไปแอดมินจะพามาดูในด้านของพื้นที่ภาพข่าวต่างประเทศกันนะครับ ดอกไม้น้ำแข็งที่สวยงามปรากฏขึ้นที่แม่น้ำทรงหัว ในเฮยหลงเจียง ภาพถูกถ่ายไว้ใกล้กับปีใหม่นะครับ ประเทศจีน ชาวเน็ตบอกว่าคล้ายกับดอกทานตะวัน ปรากฏการณ์ดอกไม้น้ำแข็งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ส่วนปรากฏการณ์ดอกไม้น้ำแข็งที่เกิดขึ้นบริเวณผิวทะเลสาบที่เป็นน้ำแข็งนั้นนะครับ เกิดจากการที่อุณหภูมิในบรรยากาศต่ำกว่าอุณหภูมิใต้ผืนน้ำ เมื่อมีไอน้ำอิ่มตัวแทรกขึ้นมาตามแผ่นน้ำแข็ง กระทบกับความเย็นจัดของบรรยากาศ จึงเกิดเป็นเกล็ดน้ำแข็งลักษณะต่างๆนะครับ เมื่ออุณหภูมิเปลี่ยน ดอกไม้น้ำแข็งจะละลายทันที ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากเวิร์นฟอรัมข่าวสารต่างประเทศ รวมถึงที่เกาหลีใต้นะครับ แม่น้ำฮัน ในกรุงโซลถูกประกาศให้เป็นน้ำแข็ง โดยหน่วยงานด้านสภาพอากาศของเกาหลีเป็นครั้งแรกในฤดูหนาวของปีนี้ เนื่องจากความหนาวเย็นยังคงดำเนินต่อไปอีกหลายวันนะครับ อากาศในกรุงโซลยังคงต่ำสุดและติดลบในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากเวิร์นฟอรัมข่าวสารต่างประเทศ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ